สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาขู่เขาป่าคือเก่าเลยค่ะพี่น้องชีวิตไม่สิ้นดิ้นกันต่อไปหมานบ่หมานก็ต้องมาหา มาแต่ว่าก็พอแล้วเห็ดปวกตาบสองดอก
สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับ ทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม
ตาบ
เอา
นี่ตีดอกไง
อันนี้สองดอกแรกเลยครับนี่ ตัดเอาโลดมัน ขาบ่ยาวดอกเห็ดปวกตับ นี่
โอ้ย
ดอกตึงๆเลยพี่น้องบ่ได้เฒ่าครับนี่ เห็ดไข่ขาวใหญ่อีกแล้วพี่น้อง
ขันสั้นก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อพี่น้องขากล่องหัก บ่ทันได้ซื้อใหม่
นี่
ประกอบก็บ่ได้
ป๊าดโตขาบักใหญ่เลย
ไข่เขียวดอก
ตูมน้อยเห็ดไข่เขียวครับช่วงนี้อาจจะฝืดเด้อพี่น้องเด้อคือยังได้ บอกพี่น้องไปตั้งแต่มื้อวานแล้วครับ
มัน
ฝนตกอยู่ตลอดครับ ตกช่วงกลางคืน แล้วมันนี่ยามกลางเว้นมันก็ครึ้มนะมันบ่มีโอกาสได้เอา
แดดบ่ออก
แดดบ่ออกครับ
เห็ดก็บ่งอก
ธรรมชาติของเห็ดของเชื้อรานี่มัก ถ้าอากาศเอาๆแล้วก็พื้นแฉะๆแบบนี้นี่เห็ดสิออกดีอยู่ครับ
แต่นี่มันบ่มี
แต่นี่ <laughs> มันบ่มีโอกาสได้เอา <laughs> มันชื้นอยู่ตลอด เห็ดมันบ่มักถ้าชื้นแบบนี้ถ้าเห็ดมันงอกออกมามันก็เปื่อยจังซี่นะ ธรรมชาติของเห็ด นี่ครับตูมหนึ่ง เก็บแล้ว ตูมเห็ดไข่เขียว
ให้ประกาศ
เห็ดหยังบัดนี้
แต่ฟันเห็ดเบื่อ
ดอกเดียวโคโลครับ
ปวกตาบ
เอาสะสมแต้มไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ให้ปวกตาก็เป็น3ดอกแล้วล่ะเอา ดอกนี้ไปเติมน้ำ อาทิตย์
ของ
ถ่ายทำยากจังห้อยพี่น้อง ขากล่องบ่มี มันหักท่านได้สั่งซื้ออยู่
แค่ขาวเห็ดข้าวเปียก
เห็ดดินครับ
โอ้ยเห็ดดินดอกใหญ่ๆ ตุ่มเห็ดไข่ขาว ล่ะ
โอ้ย มันเป็นตะคือบ่
เอาทุกสภาพ
<laughs> บ่มีสิทธิ์ตีครับ เอาไว้ก่อนตามจริงมันก็เอาได้นั่นแหละครับ
หันเอา
ย่างได้คือเก่า
บ่ได้ก็บี้เข้าป่าคือเก่า
แม่นครับ
โถเห็ดไข่เขียว ดอกทอพ้าหัว เห็ดปกตาบ
พอเห็น ห่วย
ใจเกือบขาด
นะ
มันได้อยู่ค่อยๆล่าง
เอาเลยครับ
เดี๋ยว
สิเฒ่าแน่ครับมันบ่เฒ่าย้อนหยังที่พี่น้องเฒ่าย้อนฝน
ไม่ยอมทนว่ะ
ถือฝนมันสิเปื่อยนะ
โอ้ โอ้ย คือบ่ถากก่อนคือหมู่เขา
ดึงเอาโลดดึงเอาโลด เอา เดี๋ยวป่นถ้วยน้อยแล้วพี่น้อง ป่นใส่กันหมดนี่เลยนี่
โอ้ยว่าถ้วยหน่อยถ้วยใหญ่หุ่นใส่ปลาทูเค็มน้ำปลาทูหนึ่งน้ำ
นะ นานๆที่พ่อครับแต่พ่อก็ดอกงามดอกใหญ่ครับ ดอกบาน
งามเพิ่น ที่ดินทรายมาล้อมพร้อมพอกเลย
พอได้เล่มอยู่ครับพี่น้อง มา สองดอก
มันจะปนใหญ่อยู่กับสนะ
ได้ปนอยู่ นี่ครับ อีกดอกนึงอยู่ข้างๆกันนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ เห็ดไข่เขียวหอมๆ ยิ่งเฒ่ายิ่งหอมเด้อพี่น้องเห็ดไข่เขียวนี่
คือคนนั่นแหละ
นี่เอาดังมาใกล้ๆกับตานี่หอมฟุ้งเลยพี่น้อง กินเห็ดไข่ล้วนๆ
ไข่ขาว กีมัน ตาด แต่ละดอก เห็ดเพิ่งดินมาเก็บไปแล้วดอกหนึ่ง อ่อนๆเลยนี่ มันบ่บาดก็บ่เห็นเนาะ
อันนี้บ่เฒ่าพี่น้อง
บ่แล้ว เห็ดอีหยังจังขมหวาน
นี่อีกหมู่หนึ่งพี่น้อง
หมู่หนึ่ง มีสามดอก
สามดอกก็เอิ้นเป็นหมู่คือเก่า
มีหมู่มีพวก ไข่ขาว
เห็ดไข่ขาวครับ
เห็ดไข่ขาวแหละเพราะว่าเห็ดอื่นบ่ทันออก
หันดอกงามก็งามงามเด้พี่น้องหันดอกบ่งามก็จังซี่ล่ะแต่ว่ามันแข็ง
นี่ปาด
โอ้ยเอาขี้ดินออกให้ผมจักหน่อยนะ
อุ้ย
อุ้ยปาด
มีลูกมันนั่น
อุ้ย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 
เอ้าก็ชนะ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพนิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
1 2 3
แทะ
จัดไป เห็ดไข่ขาวครับ
โอ้ย
งัดออกอู้แฝดตัวเราปาด
อุ้ย
โอ้ยเอามีดนะ มันเป็นนังดอกเสียดายพี่น้องมันหน่อย หันช่วงได้เห็ดหลายๆบ่ได้เสียดายเด้
แต่ว่า
นี่ครับ
ในเห็ดปวกตาดเอาหลุดเนาะ ดันดินขึ้นได้แต่ของไง นั่งว่า
อ้าว ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
ได้อยู่
สำหรับการหาเห็ดช่วงนี้ครับ ตูมเห็ดไข่ขาวอีกตูมหนึ่งครับพี่น้อง
โอ้โหกำลัง เสียใจนะจ้าเลียไปได้แล้วหน่อยหนึ่ง
โอ้ยเห็ดไข่เขียวดอกเว้ยเห็ดไข่ขาวดอกนี่แม่พี่น้อง
ขาว
ดอกไงครับมื้อนี้ได้แต่ของไงครับ ของใหญ่ๆเน้นๆครับช่วงนี้ก็ต้องสังเกตปลาเด้อพี่น้องเด้อว่าปลาใดเห็ดชนิดใดมันออก ต้องสังเกตครับ
มาอยู่เขาปีที่สองเริ่มเรียนรู้แล้วเนาะ
แม่น สังเกตนิสัยของเห็ดนำพี่น้อง ว่าเห็ดชนิดนี้มันมักสภาพอากาศแบบใดมักแห้งหรือมักชื้นมักแฉะจังซี่นะ บ่แม่นว่าสิซุ่มสี่ซุ่มหกเข้าไปป่าหาเลยมันก็บางเทื่อก็บ่ได้จักดอกก็มีครับบางคน้
โอ ยกะตาแกงกะมีทับทาอันนี้
ถ้าหนักลมในกระตานี่ยังเป็นไห้เด้อพี่น้องเด้อ
ยังกะของไปเบิด
โอ้ยแปรอยากวื้อกระตาทิ่มพุ่นแล้ว
เอ้ยคือเถาคือบ้าน มันสิเมื่อยบ่ล่ะเถา
บ่เมื่อยนี่ละหอม
เอา
นี่
ตามใจปรารถนา
หอมสุดยอดครับดอกนี่
โอ้แล้วดอกงามๆน้องของข่อยเห็นไว้ ละอ่อนละอ่อน
จุ่มน้อยๆนี่นะ
เออ นี่แหละ โอ้ยเสียนดิน
เครื่องค่ำพี่น้องดอกนี่
ตำปนก็ได้หลายคำ
เห็ดไข่ขาวครับผม
เตา
เฮ้ยเต่าใหญ่พี่น้อง
เบิ่งเอาได้บ่
เห็ดเผิงตองครับ
อุ้ย โอ
ได้บ่บู
้ เมื่อย
บ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าเห็นมาหลายดอกแล้วครับ10 กว่าดอกแล้ว อมน้ำครับ
ติดเสือจังหน่อย
ถ้าบ่มีฝนนี่แข็งดีได้นี่พี่น้อง
ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งพรึดเลย
นะ
บ่เสือใส่เตะ
เตะไผ
อีเตะเจ้าอีกคือเก่า
แมน
ได้เพิ่นนั่นแหละ
ดากผมก็รองรับคือเก่าล่ะพี่น้อง
บ่อันดากเจ้าแข็งแรงดีอะนะ
ไปครับไปลุ้นกันมากันต่อพี่น้อง มาคือเก่าล่ะครับเล่มไปเรื่อยๆบ่มาก็บ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ามันเป็นงาน พี่น้องก็ท่าเมืองอยู่ ไปครับไป
เออ มา ได้ได้เจียว
เก็บเลยครับเก็บเลย
โอ้มาหาเห็ด
ได้อยู่ครับเรื่องได้ นี่
ป้ามาห้องถามอากอาก
ปนกินบ่เบิดพุ่นล่ะพี่น้องนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆทำแหน่ เห็ดไข่หยังวะ
มันไข่เขียวนี่แหละ
เออแม่นอีหลีพี่น้อง พุ่นครับอีกดอกนึง ได้เป็นตาได้บ่ดอกนั่น
ยังสิบ่ได้
นะแข็งดีอยู่เนาะ
ได้เบิดแหละ ดอกตูม โอ้ขายาวเนาะ
โอ้ยเห็ดไข่ขาวพี่น้อง
เมื่อยบ่ล่ะเดี๋ยวนี้
บ่เมื่อยบ่เมื่อย แข็งดีอยู่เป็นเด้งดึงๆอยู่ไหม นี่ครับ หมานแต่ดอกใหญ่จังซี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้
ออกจากป่าสิย้ายป่าใหม่ เลาะไปเรื่อยๆเบิ่ง เขาเจ้าตกปลาป๊าดคันเบ็ดแหม พ่อจ๋า น่าจะได้อยู่มั้ง ได้บ่ ผู้มาเคลียร์อันเห็ดปวกไฟเพิ่นว่าแต่เห็ดเบื่อผู้ใดบ่คือ
<laughs>
พี่
โอ้ยกระดอกน้อยโพดเนาะ
1 2 3 4 5 6
ห้วยละห้วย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 
7 8 9 10 อุ๊ยหลายอยู่ตัวนี้
ห้วยหลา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 ย พี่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 ทางพี่อีก
อุ้ยอ้อมโพ่น
เดี๋ยวเอาทางพุ่นก่อนโอ้ยหลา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 ย
อ้อมโพ่นอ้อมโพ่นตัวนี้
หลาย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 พี่น้อง
โอ้เห็ดปวกไฟ
หลาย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 
นี่ พี่อยู่เทิงๆก็มี
หลายอยู่ครับแต่ว่าดอกน้อยอย่าพาไปเคลียร์มัน
เดี๋ยวเปิดไว้
เอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อน เอา
มันลิง โอ้มันเป็นดินเหนียว
อุ้ย
อ๋อ
แต่ละดอกไหม
ได้จิ้ม โอ้ยอย่าเพิ่งโทรถอกันนิก้าเอ้ยโทร38สายล่ะกำลังอันนี้อยู่ มันคอยมาเด้อมาจีบน้ำเฮากันสนะอุ้ยมันเป็นเสือเป็นนั่น
อันนี้มันอยู่ใต้ดิน เอาถมไว้
เนาะ โอ้
ดอกน้อยครับ
เห็ดปวกฟานเห็ดปวกไฟ เขาเอิ่นแทงน้ำวาย
พุ่นดอกหนึ่ง
นี่นะ
นั่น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 แหลมปิลิแมนครับ
นี่นะ คือแนมเห็น อุ้ยเป็นขี้ดินเหนียวแหม
ดินเหนียวแล้วเนาะพ่นเนาะ
อุ้ย โซะโซะ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่
เห็นอยู่ครับ
อุ้ย
ผมน่ะเห็นอยู่ พี่น้องก็สิเห็น
อู้เขาคอยเด้วยนี่ดินเหนียวตัวนี้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ขอ
เอาเท่าที่เอาได้นั่นนะเฮ้ย
โทษด้วยค่ะพี่น้องที่ซักซาก
กานิกาชาแนลก็โทรมาอยู่พี่น้องอืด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 อยู่
บ่เพิ่นย่านเฮาไปตามต่ออีกเพิ่นว่าแต่สาวนักเรียนตามต่อคือใดบุคือไผสิโทนตามจุ โอ้ย เสือมันหลายอยู่เนาะ
ทางใต้เป็นเชื่อ สิเกิดอีกเด้น่ะหันเฮาบ่งัดนี่
บ่งั้นมันสิหัวนี่บ่ โอ้ย
เอา
จะได้เห็นล่ะ
อ๋อ ดอกน้อยครับมันใหญ่ขึ้นกับดอกน้อยคือเก่าหั่นล่ะ อุ้ยมีฮอดอันนั้นเอาถมไว้ถมไว้ดีๆ
ปิดลมเข้า
พี่พี่พี่ โอ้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  เอาโฟกัสแล้ว อุ้ย
ไป โอ้ดินเหนียว ไปบนได้สู้กระถามเนาะกูจิ้มเฮ็ดอยู่ก็ได้กล้าก็ได้ อุ้ยมดอันนี้ได้นี่มดกัดเจ็บได้นี่
หัวปวดดินั่น มดลิ้นอยู่บ้านผมเอิ้นมดลิ้นครับ
มดตะน้อยเนี่ย
แม่นครับ กัดนี่ปวด
แทงน้ำใบ หาคน
เออ สร้างว่าเป็นหยัง หากบ่แซ่บซ้ำท่วงดอกดอก เอาครับ บ่ได้ดอกใหญ่ได้ดอกน้อยก็ยังดีพี่น้อง
เนี่ยแหละ
ก็ถือว่าดีอยู่
กิ
หลายดอกดินี่พี่น้อง
นเองเลยนี่ เห็ดปวกไฟ อยากแห้ง
มันกรอบแซ่บ
หวาน
พุ่นครับเต็มเลยพุ่น
ดีแล้วดีแล้ว เห็นบ่
เห็นครับ บ่เห็นจังได๋ซี้ใส่ปานนั้น
เอ้ โอ้ย โอ้ยจะแม่นดี
กรอบดีครับ เห็ดปวกแดงเห็ดปวกฟ้านนี่ บ่ต้องห่วงเลยเรื่องกรอบหวานนี่แซ่บสุดยอด พุ่นครับเต็มเลยเห็นบ่พุ่น
เดี๋ยวค่อยไป
พุ่นเห็นบ่อยู่ใต้ใบไม้บ่ทันเปิดดินี่
ดินเหนียวเดี๋ยว มาเด้อ มาจิ้มเห็ดปวกไผ่ บ่าวสุวิทย์แป้งกติกามาเด้อ จิ้มเห็ดปวกไผ่หมู่ใหญ่ อยู่นี่แหละเพิ่นซ้ำนี่เด้อ
พี่ครับเต็มโพนเลยพี่น้อง
เห็นบ่
พี่
มานะจ๊ะ
โพนอัน
ซ้ำนี่ก่อนเฮาจิ้มก่อน
นี่ครับสิรอรุ่นหม่องนี้อีกนี่บ่ทันได้เปิดใบตองออกนี่สิรอรุ่นหม่องนี้ว่าสิมีอีกจักดอก เอาเลยครับ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ภาพนิ่งนะ
ลองเบิ่ง
มันเป็นเตาขึ้นปกบ่
บ่ไปตักเอาไปไว้ให้เจ้านอนผันนี่แหละ ขี้ดินเหนียว อุ้ย ขาวๆไม่ต้องเอานะจ๊ะ
เอาเฉพาะที่โพครับ
มันอันนั้นเอาไว้ปิดเสื้อ
นี่ ก็สิประมาณดอกละค่ำดอกละค่ำล่ะพี่น้อง
เอ้ยกินก็ย่อมๆค่อยๆกินปะนี่
เพราะว่าแกงแล้วนี่เพิ่นนี่สิบ่ค่อยยุบปานใด
แม่นอีดี
ดอกส่ำใดก็ส่ำเก่านี่ล่ะ
แม่น เห็ดปวกไผ่นี่สุดยอดอีดี
ดอกละค่ำดอกละค่ำ นี่ล่ะครับ
ลองเบิ่ง
ลกเอาลกเอาเลยลกเอาลกเอาเลย
เป็นสีแค่นี้ นี่ดิ
ใส่
นี่ โอ้ย
โอ้ย
อย่าว่านะห้ามว่านะ มาพอล่ะ
พี่ครับ เอา เอามันคักๆลกเอาเลยแหม
ละหามันอันนี้เนาะมันใบหัวมันบ่ได้นั่นเห็นบ่
ติ จ้าสันตัว นั่น แทงเอาแทงเอาดึงเอา
ข่อยนี่
โอ้ย
ใส่ถุงมือเฮ็ดเก็บเห็ดปัวใส่ถุงอุ้ย
กรอบหวานแซ่บพี่น้อง กรอบหวานอร่อย
ต้องคอยอันนี้เด้
แซ่บสุดในบรรดาของเห็ดปวกครับการจัดอันดับของบ่าวสุวิทย์เองครับ
มัน บ่ข่อยก็ว่าคือกันเขาบ่ตามที่เขาเคยกินมาเห็ดปวกไฟนี่หวาน
แซ่บที่สุดแล้ว
หวานหอม
นี่ครับ เดี๋ยว
โอ้อุ้ยนี่
เอานาน
โอ้ยหมูใหญ่เติบเอา
เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
เด้อนั่นโอ้ย
เอาเลยครับเอาเลย
พี่ โอ้ย
นี่ เขาใกล้สุดได้ส่ำนี้ครับ
โอ้ยจะไก่ไร
เพราะว่าใกล้สุดอีกนี่กล้องสิบ่โฟกัสดอกเห็ดพี่น้อง
มันใหญ่โผดดิ
<laughs>
อุ้ยเห็ดปวกฟานเห็ดปวกไฟ
อุ้ย ถ้าเป็นช่วงแรกๆนี่ติ
แมน
ขายาวๆดอกใหญ่ๆคือยังอยู่โพนทรายนี่ติพี่น้อง
กับบ้านเปื่อยคู่สอดเนาะ
งามขนาดเลยเด้นี่ แม่นครับโอ้บ้านเปื่อยคู่สอดบ่ได้ไปครับปีนี้เพราะว่าเพิ่นปิดป่าพี่น้องเข้าใจอยู่
โควิด
วิกฤตการณ์โควิดครับ นี่
โอ้บาวิ
ป๊าดผู้ใดเหยียบวะคนมาหากวนเฮาที่นี่เพิ่นเหยียบนี่
เหยียบ ของ
นะ
ตีนเจ้าของคักๆนี่มา
อย่าว่าตีน
ของข่าวบูด
เท้า ได้คือเก่าครับ
ได้แล้วเนาะ ความพยายาม
เอาเปิดใบตองออก ดีครับ โอ้ยหมูเห็ดปวกไฟมาซอยชีวิตพี่น้องเอ้ย
ล้างเลยคือเก่า
ได้ครับ
เพราะว่าล้างเอาเอง
ดอกหนึ่ง สองดอกเป็นตัวละ นี่
ฝนตกแห้งแล้วมันอันนี้เนาะ ดินมันก็เจ็บลง เหาะก็สิใหญ่บ่ได้คันอันนี้เดี๋ยวก็บ้านจ่อยได้นี่เจ้าหน่อย
บานครับ
หลายเติบ
โอ้ยยังขายยาวๆเนาะ
โอ้การค้าหญ้าๆสวยรวยกาดกระตาไปเลย
<laughs> หมดยัง
เมื่อแล้วมั้ง
หมดแล้วล่ะ
ให้ไปหอยคิดไว้
เอาเคลียร์ใบตองปิดไว้ครับพี่น้อง พุ่นๆทางใต้น้ำเอาใบตองกบถิ่มไว้คือเก่า
ก็สิเห็นหอยอีก
คาดการณ์ว่าออกอีกแน่นอนครับหม่องนี้ แต่ว่าอาจสิบ่หลาย
นี่หลงเหลืออยู่ดอก
โพแน่นอน
โตทีมันยังบ่ทันใหญ่
ถมใบกบใบครับ เพื่อการอยู่การกินที่ยั่งยืน
นะฮะได้แวะเวียน
แม่น ถึงเฮาบ่มาคนอื่นมาให้เพิ่นได้ บ่เป็นหยัง
ก็สิได้
ดีกว่าจะปล่อยโล่งโจ้งไว้จั่งซี้พี่น้องเพราะว่าถ้าแดดออกนี่มันก็สิแห้งมันก็สิฆ่าเชื้อเห็ดไปในตัวนำเฮาก็ป้องกันไปแหน่
เต็มตาแล้ว
อวยกลับแล้วพี่น้อง
เฮ็ดขี้เหล็กไปแกง
เอาขี้เหล็กไปแกงน้ำจักหน่อยก่อน
ใส่เห็ดผึ่งตอก อยู่น้ำผึ่งเห็ด เอ๊ะตายเลยหมานอยู่
พอละ กินบ่เบิด
คิดบ่เบิดก็บ่เห็นโอ้ยตาโดยนั่นดิ
แต่ด้วยก็บ่ค่อยกินดอกเราย้านเป็นแมงบง
บ่ เอาหมอหน่อยอีกหนึ่งมาคากแกงขี้เหล็ก ไป นี่
หล่น
หนุนตา
อย่าคมเด้อหันคมลงนี่เรียบร้อยเลย
บ่คมดอกหูคือกันแหละไป เท่านี้แหละค่ะพี่น้องไปเฮือนแล้ว ได้พอกินพออยากอยู่ถึงหมานบ่หลายกะ พอได้ปนได้แกงอยู่ นี่จบคลิปไปเพียงซ้ำนี้แหละเด้อค่ะพี่น้องตะล่อนตะล่อนตะลุยตะลุยไปก่อน ลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เสมอมาครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่ประสบปัญหาวิกฤตโควิดแล้วก็
น้ำท่วมนะ
น้ำท่วมครับ น้ำท่วมนาน้ำท่วมบ้านน้ำท่วมเขา
น้ำท่วม
ไปแล้วครับเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
น้ำท่วม น้ำท่วมตะตุ่ม